หลังจากเจ้าหน้าที่ technician ของเราให้คำแนะนำกับทางทีมงานแล้วเนี่ยทีมงานก็สามารถ
ไม่ดีคือเอาไปเครื่องขึ้นสูงแท้โอ้บ่แล้วบ่บ่แล้ว
จัดการติดตั้งได้เป็นอย่างดีนะครับ
นี่เด็กมันควรให้เว้ย
ดึงให้ตึงนะครับจากนั้นก็วัดแล้วก็ตัด
โอ้ใส่มือแล้วเพิ่นใส่มือได้หรอเสีย
ให้พอดีนะครับ
ว่าแล้ว ใส่นอกบาทนี่
ไม่ให้มีการหักพับงอ
นี่เอาให้ยืม ให้ยืมให้ยืม
ในแปลงนี้ก็คือเป็นแปลงที่เป็นน้ำหยดแบบใต้ดินแล้วนะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างก็จะถูกกลบฝังอยู่ใต้ดินนะครับเราจะไม่เห็นเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องการให้มั่นใจว่าจะไม่มีการหักพับงอนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็สามารถ
ก้อน
ติดตั้งได้เป็นอย่างดีแล้วนะครับ
ออกเลย
หมุนมาสุดๆจับให้สุดเลย
เยี่ยมเลยครับ
ไม่ค่อยเข้าได้เลย
หมุนล็อกอ่ะ
เดี๋ยว
ตอนแก่หน้ามันสิว่า
ไผเฮ็ดให้เดี๋ยวนี้70ไร่นั่นน่ะ
เฮ้ย
น้ำตาสิไหล
แปลงไหนอะเนี่ย
แต่ข้างหน้าหญ้าเขียวคืออยู่
ยายเขียวน่ะ เฮ็ดน้ำหยดแล้วคือไอ้คือมันคือเหี่ยว เฮ็ดน้ำหยดแล้วมันคือเหี่ยว
ตายยาแล้ว
ฮะ
กูเหนียว
ตายยา
จากนั้นก็กลบนะครับ
เพื่อหยา
ตายยา เอ้าว่าได้ให้น้ำมันได้ตายยาดิ
แล้วก็บางส่วนก็จะกลบท่อ submain นิดนึงนะครับ เพื่อตอนเราเอารถแทรกเตอร์กลบลงมาก็จะได้ท่อ
ตายยา
ใส่ยาแห้ง
submain เราจะไม่ได้คลาดเคลื่อนนะครับ
เออ ตายยา
ยาหมอเทียนเนาะ
ตอนนี้
ยาเดือน
ยาหมอเทียน
เจ้าหน้าที่ของเราก็กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญเรียบร้อยแล้วนะครับ
หมอเทียนฉีดไม่ตาย
ไอ้อันนี้
ตัวยาแห้ง
เข้าฝังเส้นมันก็เลยสิโค้งที่ครับปกติมันจะบ่โค้ง ถ้าสมมุติว่าเขาวางแบบประมาณ60เซนเขาสิบ่ได้เจาะเอ็นเขาสิเจาะเป็นตรงๆเขาโค้งเข้ามาหา พอดีอันนี้เฮามันเตี้ยมันก็เลยต้องเจาะเอียงใส่
นี่ละดีแล้ว
ก็เลยถมวิดแนววิดแนวเลย
ดีแล้ว
โอเคเยี่ยมครับจากนั้นก็เป็นการกลบนะครับ
เดี๋ยวจักหน่อยก็ติดใจเด้อครับวางใต้ดินมันสำบายเด้อเจ้าไปมาเปิดน้ำ ไปปลูกอูนอนพุ่นเด้อบัดนี้
เอาใหม่ก่อน
Our technician is training to the staff of the Erawan Research Center
ตัวนี้ครับพี่ ปึ๊บ
how to clean the filters,
ง้างตัวนี้ออก
how to clean this filter.
ประคองตูด
Firstly, open it. Be careful.
ไส้มันออกนะครับพี่
ตอนนั้นเป็น
พอไส้ออกปุ๊บปิดตูด เห็นไหมครับ เสร็จแล้วเราก็เอาไป เขย่าในน้ำหรือไม่ก็ รบกวนนิดนึงครับพี่ถือนิดนึง
แต่ยังไม่ต้องเปิดไม่ต้องใส่ก็ได้เพราะว่าอันนี้มันปิดไว้อยู่แล้วอันนั้นเปิดได้เลย
อ๋อเออใช่ ลืม
เนื่องจากเรามี Service Valve อยู่นะครับ As because we have a service valve and so we can watch
แล้วก็เอาตัวนี้ครับพี่ฉีดไป
our this filter from this is very easy.
ฉีดแบบเฉียงๆนะครับพี่
Our technician show how to clean it.
ถ้าสะอาดแล้วล็อกคอ ปึ๊บ
Until it's clean.
แล้วก็บิดตูดให้แน่นครับพี่ พอประมาณพอพี่แล้วก็ใส่คืน รบกวนนิดนึง แล้วพี่เอาฝา
Then put the clamp in.
แป๊บนึง
Fix it.
แล้วก็ ล็อกคือ
Okay, done.
เปิดตัวนี้ครับ
It's very easy. We recommend every day after irrigate, after finish irrigations, we clean the filters and keep the clean system before the next irrigations. All right, thank you.